ข้อความจากโรวีน่า เรื่องดูว่าใครอยู่รอบๆ พี่น้องที่รักจากดาวเคราะห์โลก ฉันโรวีน่า ฉันนำช่อกุหลาบสีชมพูมาด้วย และมอบมันทีละช่อให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่กำลังฟังฉันอยู่ พี่น้องทั้งหลาย จงเติมความรักให้เต็มหัวใจ มันจำเป็น มันจำเป็นในเวลานี้ อย่าปล่อยให้ตัวเองตกหลุมพรางของผู้ที่ต้องการทำให้คุณเสียสมดุล ให้คุณมองทุกสิ่งเป็นความรัก แม้แต่ปัญหาที่ท้าทายที่สุด แม้แต่ปัญหาที่ทำให้พวกเขารู้สึกโกรธอยู่ครู่หนึ่ง ให้คุณหายใจเข้าลึกๆและกลับสู่ความสมดุล อย่าปล่อยให้พวกเขาพาคุณออกนอกเส้นทาง บรรดาผู้ที่ยังไม่ตื่นกำลังถูกใช้ พวกเขากำลังถูกใช้โดยเงามืด แน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก หากคุณเป็นคนที่มีความสุข สงบ เงามืดจะไม่เข้ามาใกล้ แต่หากคุณมีความขมขื่น ทนทุกข์ หวาดกลัว เงามืดนั้นจะเข้าครอบงำคุณจนเกือบหมด และทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นน่ะหรือ เพราะหลายคนกำลังค้นพบแสงสว่าง พี่น้องหลายคนสังเกตเห็นบางสิ่งที่แตกต่างในใจของพวกเขา และพวกเขาก็ชอบสิ่งที่พวกเขารู้สึก พวกเขากำลังเปิดมโนธรรมในใจของตน พวกเขากำลังขยายความคิดของพวกเขา และด้วยสิ่งนี้ ด้วยความโลภในข้อมูล ด้วยความจำเป็นในการเรียนรู้ พวกเขาจึงเข้าใกล้แสงสว่างมากขึ้นเรื่อยๆบัดนี้ผู้ที่ยังคงยึดมั่นอัตตาในความเชื่อของตน และเชื่อทุกสิ่งที่ถูกสั่งสอนมา และไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง พวกเขาจึงตกเป็นเหยื่อของเงามืดได้อย่างง่ายดาย เพราะพวกเขาแสดงให้พวกเขาเห็นว่าตนเองนั้นไม่มีความสุข มีเพียงโลกที่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย และความเจ็บปวดทั้งหมดที่พวกเขาต้องเผชิญ ความทุกข์ทรมานทั้งหมดที่พวกเขารู้สึกนั้นไม่มีคำอธิบายเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่มีวันได้รับคำตอบว่าทำไม และด้วยเหตุผลนี้พวกเขาจึงยิ่งรังเกียจมากขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องของฉันจงระวังตัวด้วย พวกเขาสนิทกันมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้คนในบ้าน ในที่ทำงาน และกับเพื่อนฝูงของคุณก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนที่ถูกดึงดูดเข้าสู่แสงสว่าง ส่วนที่ดีก็คือการถูกดึงดูดไปที่เงามืดดังนั้นคุณควรระวังเสมอเมื่อมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น ให้คุณมองดูบุคคลนั้น แล้วก็ล้อมรอบพวกเขาด้วยแสงสว่าง แต่อย่าโต้ตอบและอย่าคิด อย่าพูดอะไรที่ขัดแย้งกับพวกเขา และอย่าพูดอะไรที่พยายามทำให้พวกเขานั้นเห็นความจริง เพราะตอนนี้พวกเขาไม่มีตาที่จะมองเห็นอะไรเลย พวกเขาถูกเงามืดครอบงำจนตาบอดไปหมด อย่าเข้าใจว่าคนเหล่านี้ไปทางด้านเงามืด มันไม่ใช่อย่างนั้น และพวกเขาถูกเงามืดครอบงำหรือเปล่านะหรือ และเพื่อจุดประสงค์อะไรนะหรือ ก็เพื่อที่จะดึงความสมดุลออกจากผู้ที่เป็นแสงสว่าง และเพราะหลายๆคนกำลังประสบความสำเร็จ โดยการทำให้ผู้ที่ตื่นตัวตื่นขึ้น และผู้ที่เป็นแสงสว่าง มักไม่สมดุลกันกับเงามืดโดยสิ้นเชิง ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายจงตั้งใจฟัง อย่าเล่นเกมนี้เพราะมันเป็นเกมที่อันตราย ช่วงเวลานี้มีไว้สำหรับการรับรู้และการกระทำ การรับรู้ของการสังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณและการกระทำนั้นเกี่ยวกับ มันเกี่ยวข้องกับคุณและเกี่ยวข้องกับทุกคนในแสงสว่าง มันไม่มีอะไรเพิ่มเติมและมันไม่มีอะไรจะทำ มันไม่มีอะไรจะพูดและมันไม่มีอะไรจะสอน มีแต่การกระทำเดียวเท่านั้นก็คือ ให้คุณล้อมรอบตัวคุณด้วยแสงสว่าง เพื่อให้บุคคลนั้นมีพลังเล็กน้อยที่จะไม่ปล่อยให้เงามืดมาครอบงำพวกเขา ยิ่งคุณส่งส่องแสงสว่างมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณห่อหุ้มคนเหล่านี้ด้วยแสงมากเท่าไหร่ เงามืดก็จะยิ่งเคลื่อนย้ายออกไปมากขึ้นเท่านั้น นี่เป็นยาตัวเดียวและเป็นทางออกเดียวสำหรับพวกเขา อย่าละทิ้งพวกเขา นี่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเส้นทางแห่งการตื่นรู้ มันไม่ละทิ้ง มันไม่หันหลังกลับ มันมองตรงไปข้างหน้าและเปล่งแสงออกมา มันไม่โกรธ ไม่โต้เถียง ไม่พยายามแสดงแนวทางที่ถูกต้อง มันเป็นเพียงการห่อหุ้มตัวคุณเองด้วยแสงสว่าง เข้าใจพี่น้องของฉันว่าศัตรูนั้นอยู่ใกล้มาก เขาอยู่ไม่ไกลอย่างที่คิด มันใกล้และใกล้มากเพราะมันเป็นแรงสั่นสะเทือนของคนเหล่านี้ที่ดึงดูดพลังด้านลบ พวกเขาไม่ได้มาด้วยตัวเอง แต่ว่าพวกเขามาพวกเขามาเพราะว่าพวกเขานั้นถูกดึงดูดด้วยแรงสั่นสะเทือนที่มีความเข้มข้นเท่ากัน ดังนั้นวิธีเดียวที่จะปรับปรุงสถานการณ์นี้ก็คือการมีส่วนร่วมของแต่ละคนในแสงสว่าง มันไม่มีอะไรอีกแล้ว มันไม่มีอะไรจะทำ และฉันขอย้ำว่ามันไม่มีอะไรต้องทำ แค่คุณส่งแสงสว่างออกไป และทำไมคุณถึงทำอะไรไม่ได้เลย ก็เนื่องจากว่าแต่ละดวงจิตวิญญาณนั้นมีเวลาในการที่จะเรียนรู้ แต่ละดวงจิตวิญญาณจึงมีเวลาในการขยายจิตสำนึกของตนตามการวิวัฒนาการของพวกเขา และจะไม่ใช่คุณอย่างแน่นอนที่จะขยายจิตสำนึกของใครก็ตาม สิ่งนี้จะต้องมาจากจิตวิญญาณนั้นนั่นเองที่อยากจะขยาย อยากที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองและอยากพัฒนาขึ้นไป มันไม่มีใครที่จะพัฒนาจิตสำนึกของใครได้ด้วยกำลัง และนี่คือความผิดพลาด อย่าพยายามทำให้ใครต้องพัฒนา เพราะสิ่งนี้มันจะสร้างกรรมให้กับคุณ คุณกำลังบุกรุกเจตจำนงเสรีอิสระของบุคคลนั้น ดังนั้นแต่ละดวงจิตวิญญาณจึงมีทางเลือกของตนเอง เราเข้าใจดีว่าคุณต้องการให้ทุกคนในครอบครัว คนรักและเพื่อนของคุณ หรือว่าคนที่ทำงานได้ตื่นตัวหรือว่าตื่นขึ้น และคุณก็สามารถที่จะพูดคุยหรือว่าแสดงความคิดเห็น และพูดคุยอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับทุกสิ่งกับพวกเขาได้ มันคงจะวิเศษมาก คุณจะอยู่ในมิติที่ห้าแล้ว แต่สิ่งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นและมันไม่ใช่ความจริง ความจริงก็คือคุณก็เหมือนเข็มในกองหญ้า เกือบทุกที่ที่คุณไปมันจบลง ดังนั้นชั่วขณะหนึ่งก็คือการเปล่งแสงสว่างออกมาเพียงเท่านั้น และไม่สำคัญว่ามันจะเป็นหนึ่ง สอง สามคนหรือว่าหลายคนก็ตาม เพียงแค่คุณนั้นมีเจตนาที่คุณต้องการที่จะเปล่งแสงออกมา เราได้กล่าวไปแล้วที่นี่ แต่ก็ควรค่าแก่การจดจำ และความตั้งใจที่คุณมีจะถูกขยายโดยอาจารย์ของคุณเสมอ โดยสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างที่คุณมีอยู่ในใจของคุณ ดังนั้นมันไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งหรือคนหนึ่งคนหรือไม่และคุณต้องการส่งพลังให้กับผู้คนนับล้าน มันไม่สำคัญ หากนี่คือความตั้งใจของคุณ เราคืออาจารย์ของคุณ ตัวตนที่สูงส่งของคุณ และสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างทั้งหมดที่อยู่รอบโลกนี้ จะทำให้แสงสว่างนี้เข้าถึงผู้คนนับล้าน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีใครอ่อนแอ ไม่มีใครอ่อนแอ พลังแห่งแสงของคุณจะไปถึงทุกที่ที่คุณต้องการ เพราะคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเราเสมอ เว้นแต่ว่าคุณจะปฏิเสธ ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายจงฉลาดเสมอ โดยให้ดวงตาของคุณนั้นเปิดกว้างอยู่เสมอ และคำแนะนำอีกประการหนึ่งก็คือ มีคนบอกว่าตื่นแล้วและคิดว่าตัวเองเป็นเช่นนั้น แต่จริงๆแล้วใจเขายังไม่เปิดเลย มันเหมือนกับว่าคุณนั้นกำลังทดสอบและพูดว่า เออ ฉันจะพยายามตื่นดู และจะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่สำหรับเรา คนนี้เขายังไม่ตื่น แต่ยังไปรบกวนคนรอบข้างอีกด้วย ดังนั้นอย่าไว้ใจทุกคนที่พูดว่าฉันตื่นแล้ว และอย่าวางใจให้คุณนั้นสังเกตคำพูด ทัศนคติ และสังเกตและจงเอาใจใส่และฉลาดเสมอ ที่จะสังเกตทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ จากโรวีนา ผ่านวาเนียโรดิเกรต โดย Boos Day